ค่ะ น้องจันเจ้าจ้าสวยหน่อยค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ น้องควานก็กำลังป้อนออเดอร์นะคะ คะแนนจากคุณพี่คุณแม่ใจดีใจบุญนะคะ ให้น้องจันเจ้านะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สาวสวยของเรานะคะ วัยอายุ ยี่สิบสาม ปีนะคะ คุณพี่คุณแม่คะน้องจันเจ้าปีนี้อายุ ยี่สิบสาม ปีแล้วนะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณพี่คุณแม่ใจดีใจบุญทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ที่มาช่วยเมตตานะคะ ป้อนผลไม้หวานๆให้น้องจันเจ้านะคะ นี่นะคะ สาวสวยของเราทานใหญ่เลยนะคะ ทานใหญ่เลยนะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ คุณพี่คุณแม่คะที่มาช่วยเมตตาพวกเราครอบครัวชาวช้างทั้งสี่เชือกนะคะ ขอให้คุณพี่คุณแม่ใจดีใจบุญทุกๆท่านนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเลยนะคะ น้องควานนะคะ พ่อควานและแม่ควานขอเป็นตัวแทนนะคะ ขอบคุณแทนยายๆทั้งสี่เชือกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ